ถ้าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือว่าแบบ อะไรสักอย่างเนี่ยลูกขอแบบชมบารมีได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้กล้อง iPhone ธรรมดา iPhone หก ถ่าย ก็ไม่เห็นอะไรตอนแรกแต่พอกลับมาดูที่บ้านแล้วแบบไอ้ตรงเงาน้ำอะเดี๋ยวพี่ป้อมจะให้ดูรูปนะเรื่องแบบนี้ไม่เจอกับตัวไม่ไม่รู้เว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยเราแบบ วันนี้ จะมาเล่าเรื่องแบบมูเตลูให้ฟัง เรื่องของ พลังงานพิเศษดีกว่าเออพลังงานพิเศษดีกว่าอะไรเงี้ยมีใครเชื่อเรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ยคือตัวพี่ป้อมอะเชื่อเรื่องนี้นะเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วอะ อะไรที่เขาว่าดีอะก็ไปลองมาหมดอะไรเงี้ยนะของขลังที่แบบติดตัวสมัยก่อนเงี้ยเนาะก็จะเป็นแบบเป็นยันยันเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนก็แบบไปดูดวงมาว่าแบบว่าเฮ้ยเรา แต่ก่อนไปดูดวงอะคือพี่ป้อมมาถูกโกงบ่อยมากเลยค่ะทำอะไรก็แบบว่าโดนโกงโดนโกงโดนโกงจนแบบไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยเออให้ใครยืมเงินนี่อย่าหวังเลยว่าจะได้คืนไม่ไม่ไม่มีที่จะได้คืนเลยอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยไปดูเขาแล้วเขาดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูแม่นว่ะอะไรเงี้ยเรามีเราอะเคยมีกรรมเก่าเรื่องแบบ เรื่องเรื่องเงินอะไรเงี้ยสมัยก่อนเคยเป็นเจ้านายแล้วก็แบบไปริบเงินแบบพวกข้าทาสบริวารอะไรอย่างเงี้ยมา เขาก็เลยแบบให้เราได้รู้สึกอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือโชคดีที่จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องใหญ่กว่านี้อีกคือเหมือนกับว่า เราเคยไปจองจำอะไรใครมาสักทีหนึ่งแล้วเขาก็แบบว่าอยากจะแบบ ให้เรารู้สึกแบบพลัดพรากอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบจนถึงกระทั่งฆ่าตัวตายอะเหมือนกับว่าพี่ว่ามาเคยไปทำให้ใครฆ่าตัวตายมาในอดีตชาติอะไรประมาณเนี้ยแต่คือเราก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ขออโหสิกรรมก็แล้วกันอะไรเงี้ยก็เลยพกยันตัวเนี้ยติดไปเขาก็แบบว่าเออ พี่ป้อมถามว่ารู้ไหมไม่รู้นะแต่ว่า มันดีขึ้นไหมอันนี้เอาจริงๆไม่รู้เพราะว่าคือถ้าชีวิตเราปกติเนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเลวร้ายขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงของวิธีวิกฤตที่เลวร้ายก็ก็มีมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาดราม่าว่าแบบโอ้โฮชีวิตเราแย่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบค่อยๆปรับค่อยๆค่อยๆเดินไปว่าเราเราจะต้องรอดยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็พี่ป้อมก็เชื่อเรื่องหินและคริสตัลเรื่องพลังงานของหินและคริสตัลเชื่อเรื่องของพญานาคอะไรอย่างเงี้ย คือตัวพญานาคเนี่ยฝันถึงบ่อยมากตั้งแต่ก่อนจะมีลูกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นไปไปวัดที่หนึ่งที่วัดแบบ ที่เพชรบุรีอะพี่ป้อมเคยไปขูดเลขแม่ตะเคียนอะตอนนั้นเขามีผ้าป่าแล้วแบบ เรื่องแบบนี้ไม่เจอกับตัวไม่ไม่รู้เว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยเราแบบมันเห็นขึ้นมาลอยจริงๆอะเออตอนนั้นซื้อเก้าสี่ ซื้อเก้าสี่เห็นเก้าสี่คือแบบว่าปกติไม่เล่นเพราะไม่เคยถูกเลยไม่ได้ซื้อเองด้วยบอกให้แม่ซื้อบอกว่าเออแม่ว่าเห็นอะไรเงี้ยแม่ซื้อแม่ถูกจ้าเออนั่นแหละอันนั้นก็แบบเป็นครั้งเดียวที่ถูกแต่ว่าก่อนหน้านี้มีคนจะมาให้บ่อยแล้วแบบพี่ป้อมมาขี้เกียจตื่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า เออเนี่ยตื่นขึ้นมาเขียนสักทีอะไรเงี้ยถ้าไม่ตื่นนะจะไม่ให้เราจะไม่มาแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออจะไปไหนก็ไปแล้วก็บอกในฝันนะแล้วพอหลังจากนั้นนะบ้านสั่นแล้วก็ไม่เคยฝันถึงใครจะมาให้เลขอีกเลยเว้ย <laughs> เสียดายมากกลับมาเถอะเลยเงี้ย เออพูดถึงวัดนี้ต่อวัดเนี้ยเป็นวัดที่แบบ พี่ป้อมอะอธิษฐานขอเออกลับไปอีกรอบนึงใช่ป่ะก็อธิษฐานขอแบบเออเห็นขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยอะไรเงี้ยตั้งใจจะไปไหว้พระแม่ธรณีตรงนั้นอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเออไปไหว้พระแม่ธรณีตอนนั้นมีเรื่องอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแหละแล้วแล้วที่วัดเนี้ยมีไหว้มีพระแม่ธรณีมีพระแม่ธรณีพอดีก็เลยไปไหว้แล้วมันจะเป็นบ่อน้ำทีนี้พี่ป้อมก็เลยอธิษฐานขอแบบถ้าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือว่าแบบ อะไรสักอย่างเนี่ยลูกขอแบบชมบารมีได้ไหมอะไรแล้วก็ใช้กล้อง iPhone ธรรมดา iPhone หก ถ่าย ก็ไม่เห็นอะไรตอนแรกแต่พอกลับมาดูที่บ้านแล้วแบบไอ้ตรงเงาน้ำอะเป็นเงาที่พี่ป้อมเห็นว่าพญานาคมีหลายตนเลยในบ่อน้ำนี้อะไรเงี้ยเออ แล้วก็เลยแบบไปอัดรูปมาไว้บูชาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นไปที่แบบ เออเวลาที่ใครแบบไปที่ที่แบบศักดิ์สิทธิ์อะอย่างเช่นแบบที่วัดหรือว่าที่เขามีพิธีเททองหรือว่าหล่อพระอะไรเงี้ย ลองดูนะ อธิษฐานขอขอเห็นบารมีของแบบเทวดาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นดวงไฟขาวๆอะเคยเห็นอยู่ใช่ไหมเวลาที่ที่แบบดวงไฟขาวๆนะมีคนเคยบอกพี่ป้อมว่าเราลองซูมสิอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันเป็นมันเป็นกล้องที่แบบเป็นฟิล์มถ่ายภาพแล้วเราไปล้างแล้วเราไม่สามารถซูมได้เราก็จะเห็นแค่เป็นวงขาวๆบางคนก็จะนึกว่าฟิล์มเสียแต่จริงๆแล้วไม่ใช่สมัยนี้มันเป็นกล้องดิจิตอลน่ะเราสามารถซูมเข้าไปดูได้แล้วในในในแสงขาวๆนั้นน่ะ มันเป็นหน้า หรือเป็นอะไรบางอย่างอาจจะเป็นหน้าคนหรือเป็นหน้า จริงๆทุกคนลองดูนะอะไรเงี้ย และอีกที่หนึ่งก็คือพี่ป้อมไปอินเดียค่ะพุทธคยาแล้วก็ไปถ่ายรูปตอนนั้นที่ไปอ่ะเขาไม่ให้เราเอากล้องเข้าไปคือเขาให้เอาไปแหละแต่ว่าเราต้องแบบไป declare ครั้งข้างหน้าก่อนพี่ป้อมก็ขี้เกียจก็เข้าไปแล้วก็เลยจ้างคนถ่ายรูปหนึ่งหนึ่งร้อยบาทตรงพุทธคยาแล้วก็เหมือนเดิมอธิษฐานขอว่าเนี่ยไหนๆเราก็จะได้มาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกคราวนี้ก็เลยแบบว่า อธิษฐานขอขอชมบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าก็มีดวงไฟอ่ะเอออยู่ข้างๆตรงนั้นน่ะพี่ป้อมก็แบบกลับมาดูว่าแบบเออเนี่ยแหละคือเราเชื่อของเราแหละว่าเป็นแบบเป็น เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาแบบว่าให้เราได้เห็นได้รู้จริงๆอะไรเงี้ยพี่ป้อมก็เอากลับมาบูชาแล้วอีกที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่ไปไปไปกราบเจ้าเมืองเชียงใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นอีกแบบเนี้ยพี่ป้อมก็เชื่อเรื่องแบบนี้มากๆเลยอ่ะเออแล้วก็อธิษฐานขอแต่ว่าคราวนี้เนี่ย อยากไปที่เชียงรายนะ ก็เป็นทริปเชียงรายที่แบบว่าอยากไปเพราะว่าดูช่องส่องผีค่ะ เนื่องจากว่าดิฉันเป็น เอฟ ซี ช่องส่องผีนะคะ ก็ส่องอย่างเงียบๆดูตลอดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอยากไปที่พระธาตุผาเงาอะไรเงี้ย ไปอธิษฐานขอในเรื่องของ การค้าขายออนไลน์ การแบบการขายของแบบสวยงาม แล้วก็แบบมันเป็นอาชีพที่ป้อมเนาะ แบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ปะ ทำเกี่ยวกับสาย skin อะไรเงี้ย ก็ ก็จะไปขอมเหสีที่เป็น ที่เป็นพญานาคขององค์วิรูปักษ์อ่ะ เออ ก็จะไปอธิษฐานขอท่านขอให้ปังๆนะปีนี้อะไรเงี้ย แล้วก็อยากไปที่ พระธาตุอะไรนะที่เป็นเรื่องของปลาไหลเผือกอะจำไม่ได้แล้วล่ะ เออ พระธาตุโยโยนกนคร เออ อันนี้ก็จะอยากจะไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็แบบไปตามรอยของ ของเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเหมือนแบบเป็นพระธาตุที่ถูกลืม แล้วก็อยากจะไปกราบสักการะ กราบบูชา เขาว่าตรงที่ที่เข้าไปใน ในพระธาตุนั้นน่ะ เป็นแบบ เป็น barrier ที่ ที่สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้าได้อย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบจะไปถอนของ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เราอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ เราก็แบบให้มันคลีนๆก่อนละกัน ก็แบบอธิษฐานขอทีนี้ ถือว่าเมาส์กันละกันเนาะ ใครที่แบบว่าจะตามรอยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ป้อมจะไปทำ อี พี นี้นะคะ ตั้งใจทำ แล้วก็ให้ทุกคนตั้งใจอธิษฐานเหมือนกับทุกคนไปเองด้วยตัวเองเลยเนาะ แล้วก็อธิษฐานขอให้ปังๆ ใครทำแบบค้าขายออนไลน์อยู่ ขอให้ปังๆ แล้วก็ใครที่แบบเป็นข้าราชการ คือสามี ตอนแรกสามีพี่ป้อมจะไม่ได้ไป แล้วอยู่ๆก็ได้ไป ปกติพี่ป้อมชวนเขาก็ไม่ค่อยไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเอออยู่ๆเขาก็ไปได้ขึ้นมาเงี้ย บอกว่าอยากให้ไป อยากให้ไปไหว้พญานาค เพราะว่าคือทางสายเนี้ยเป็นแบบเขาเป็นข้าราชการไง แล้วก็อยากให้เขาไปไหว้ให้แบบว่าเออได้ความมั่นคงของแบบอาชีพอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็ ก็รอติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกันนะคะ อันนี้คือแบบมาเมาท์มอยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆอีกหลายอย่าง ถ้าใครชอบในเรื่องเล่าแบบนี้เดี๋ยวพี่ป้อมจะมาเล่าบ่อยๆ โอเคไหม เออ คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย <chuckles>